สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel Charming Green Bonsai นะครับวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการแก้นะครับไม้บอนไซที่ใบเหลืองนะครับว่าเราจะแก้ยังไงนะครับติดตามมาครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นเข็มใบเล็กนะครับก็ผมก็ปลูกทำโครงสร้างไว้สักพักแล้วนะครับซื้อมาเป็นกิ่งเล็กๆเองนะครับจากตลาดต้นไม้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับแล้วก็คือดินเนี่ย เริ่มจะเหนียวแล้วนะครับคือปัญหาหลักของการที่ไม้เราใบเหลืองนะครับก็จะมีหลายสาเหตุนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเพราะว่ารากแน่นเต็มกระถางกับดินที่เราปลูกเขาเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะดินดูก่อนนะครับ ผมลองคุ้ยดินดูนะครับ ดินในกระถางนี่ค่อนข้างเหนียวนะครับแต่ว่ารากก็ไม่ค่อยเดินนะครับแสดงว่าดินที่เราเอาไปปลูกเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพนะครับเพราะว่าผมใช้ดินถุงเจ็ดถุงร้อยอะไรเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างเสื่อมเร็วนะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆนะครับก็เราเปลี่ยนดินใหม่นะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวใบก้ามปูหมัก ล้วนนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาเตรียมกระถางก่อนนะครับผมก็จะเอาตะแกรงรองก้นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ คุณสมบัตินะครับของใบก้ามปูหมักแบบนี้นะครับคือเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยใบเขียวนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับแร่ธาตุเยอะนะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับซื้อตามตลาดต้นไม้นะครับจะมีขายอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ต้นไม้ใบเหลืองนะครับคือรากเขาจะเต็มกระถางจนแน่นนะครับแล้วก็กินดินจนหมดแล้วนะครับกินแร่ธาตุจนหมดแล้วนะครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับแล้วก็เราก็ต้องตัดแต่งรากให้เขาด้วยนะครับเพื่อกระตุ้นให้รากฝอยเขาแตกนะครับ แต่ว่าต้นนี้ผมรื้อดูแล้วคือรากฝอยเขาก็ยังไม่เยอะเต็มกระถางนะครับ ปัญหามันเกิดจากตัวดินที่ปลูกเนี่ยนะฮะมันเสื่อมสภาพนะครับก็เพื่อนๆต้องลองดูสาเหตุดูนะครับต้องลองคุ้ยหรือว่าลองรื้อกระถางมาดูนะครับว่าเพราะอะไรทำให้ต้นไม้เราเนี่ยใบเหลืองนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับก็แค่เปลี่ยนดินแบบนี้เองง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตต้นไม้ที่บ้านดูนะครับถ้าบ้านใครต้นไม้ใบเหลืองแบบนี้นะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูครับจะทำให้ต้นไม้ใบเขียวขึ้นครับเดี๋ยวเราลองมาดูหลังจากที่ผมเปลี่ยนดินไปแล้วกันอีกทีด้วยนะครับ และนี่นะครับก็หลังจาก เจ็ด วันนะครับที่เราเปลี่ยนดินกันมานะครับ ก็ใบก็จะเขียวแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดต้นไม้บ้านใครใบเหลืองนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ